กลับมาพบกับ Natural Chaos กันอีกครั้งนะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูกับไฟใหม่ของผมครับ ไฟ WRGB ยี่ห้อ MARINE PLUS ตัวนี้นะฮะ นี้สำหรับตู้ 18 นิ้วนะครับ เห็นว่ามีระบบบลูทูธ สั่งการผ่านแอปก็เลย จัดมาลองเลยครับ ข้างในก็จะมี เป็นขาหนีบเป็นพวก holder นะฮะ แล้วก็เป็นขาตั้ง แล้วก็เนี่ยครับ ตัวหลักของมัน อันนี้ทางร้านเขาเสียบมาให้แล้วนะครับ นี่เป็นคู่มือครับ ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ เป็นวิธี ติดตั้งบลูทูธนะฮะ ซึ่งอันนี้เขาจะแปะ QR code เราก็สแกนจาก ตัวนี้ได้เลยเหมือนกัน สแกนเพื่อโหลดแอปมาใช้นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดธรรมดาครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีใช้กันเลยดีกว่า ที่แรม นะครับ เราก็จะกด เข้ามา GPS ด้วยนะครับ เครื่องจะทำการหา ถ้าเจอเนี่ยเลขหนึ่งทางด้านซ้ายบนเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นว่าเราเจอแล้วหนึ่ง device นะครับ เรียบร้อยที่นี้เราทำอะไรก็ทำเลยครับ ทีนี้เราอยากเล่นอะไรก็เล่นเลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น รูปตู้ไว้แล้วกัน อันนี้ลองปรับ สีข้างหน้านี้ดูนะครับ เขาก็จะเป็นเปลี่ยนสีตาม ไอ้ color wheel เราเลย ก็ลองไปเล่นดูหน้านี้ นี่เป็น sunrise sunrise sunset แดงปวดหัว lightning ผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกัน ก็ลองไปปรับดูรวมไปถึงโหมด Sleep Mode ซึ่ง รวมไปถึง Sleep Mode ซึ่งเป็นโหมดที่ผมชอบนะครับ นี่เราก็ปรับสุดหมดเลย100หมดเลย ก็ได้แสงความแรงประมาณนี้ ก็เดี๋ยวลองเล่นดู ตอนนี้เป็น50ทุกอย่าง50ก็จะลงมา อีกความแรงของแสงก็จะลงมา ถ้าเป็นทุกอย่าง20ก็จะ เป็นร้านขายของไม่ใช่ นี่เป็นทุกอย่าง20ประมาณนั้นกะกะเอา ถ้าโหมด custom นี้ไปลองเล่นดูนะครับ ขอข้ามเลยท่าน ก็นี่ครับ เรามาเริ่มที่โหมด timer นะครับข้างบนก็น่าจะเป็นวันที่เราจะตั้งใช้ซึ่งผมเอาหมดทุกวันเลย เรากด reset ไปทีนึงมันก็จะมี ID time มีอะไรมาให้เราเลือก นะครับแล้วก็ ดูตรงแถบสีนี้ เริ่มที่8 โมงเช้า กะกะเอาก่อนนี่ไม่ต้องเป๊ะ รูดเลย มันก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ8 โมงเช้าจะเป็นแสงประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ แต่ตรงแถบ ID time เนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นตามเลยนะ5แล้วอันนี้6แล้วค่อยมาปรับเวลาตรงนี้อีกทีหนึ่ง จะกี่โมงสมมุติเอาเมื่อกี้มัน 8:03ตอนนี้10 โมง 10 โมง 8:03ทุกอย่างประมาณ15ทุกอย่างประมาณ15 8:03ทุกอย่างประมาณ15เซตขึ้นเซตลงตอนเที่ยงแล้วเป็น100หมดก็ได้ครับ พวกนี้คือพวกสี ที่เราจะปรับให้มันเปิดหมด เที่ยง แล้วค่อยๆลดลงมาจน6 โมงเย็นเราปิด แล้วปรับให้มันเป็น0กราฟมันก็จะ slope ลง แล้วค่อยๆปรับลงให้แค่นั้นเองครับ เสร็จปุ๊บเรากด preview ดูหนึ่งที อันนี้มันจะเป็นไปเร็วๆนะเป็นเหมือนทำแหละ ไฟ กอให้ดูว่าเนี่ยถ้าเราปรับประมาณนี้ไฟมันก็จะเปลี่ยนให้ประมาณนี้นี่ ตอนนี้สว่างสุดปุ๊บ มาบ่าย 2จนจบนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 5:26 ก็จะเป็นอยู่ตรงกราฟนี้ เสร็จแล้ว เราปรับได้เป็นที่น่าพอใจแล้วเรากด gradiant มันจะกระพริบ3 ที แล้วเรากดจำครับ ก็เสร็จแล้วครับ timer ที่ผมโมเอาลวดมาใส่ไว้เพราะว่า เดี๋ยวผมจะเอาไฟนี้ไปใช้กับตู้ใหญ่ อันนี้มันตู้เล็กก็เลยต้อง ดัดแปลงนิดหน่อย